Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ HACK RICH วิเคราะห์บอล วันนี้จะมาวิเคราะห์ คู่ประจำวันที่ 11 มีนาคม 2563 นะครับ เป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับแอตมาดริดนะครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มาเริ่มจากการวิเคราะห์ทีมลิเวอร์พูลก่อนนะครับ สภาพทีมโดยทั่วไปลิเวอร์พูลมีความพร้อม เกมนี้คล็อปยังไม่มีอลิสันประตูมือหนึ่งที่เจ็บสะโพกทำให้มือสองอย่างอาเดียนได้ทำหน้าที่ต่อไปส่วนจอร์แดนเฮนเดอร์สันและแอนดรูว์โรเบร์ตสันที่พลาดเกมล่าสุดเพราะสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับ ต้องรอทดสอบความฟิต แต่แกนหลักรายอื่นอย่างเฟอร์กิล ฟานไดค์ เจนิโอ เวนาดุม โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โรเบโต ฟิร์มิโน และซาดิโอ มาเน่ยังพร้อมช่วยทีมเสมอครับ ส่วนทีมแอตเลติโกมาดริดแอตมาดริดความพร้อมเกมนี้เอลโชโลจะได้โทมัส ปาเตพ้นโทษแบนในลีกกลับมาเสริมทัพ แต่ต้องลุ้นความพร้อมของโตมาเลอมาและอัลบาโร โมราตาที่ไม่สมบูรณ์ นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรรบกวน บรรดาตัวหลักขาประจำอย่างโอบัก สเตฟาน ซาวิช เฟลิเป้ โกเก้ ซาอูล ญีเกซ และอังเคล เกเรอา ต่างพร้อมช่วยทีมตามปกติครับ ครับสำหรับการวิเคราะห์ทั้งสองทีมนี้ ผลการพบกันทั้งสองทีมนะครับลิเวอร์พูลชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 นะครับ แต่ความน่าจะเป็นของเกมนี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเพิ่งกลับมาชนะเกมล่าสุด หลังแพ้มา 2 เกมติด น่าจะมีความมั่นใจขึ้นเยอะ ขณะที่แอตมาดริดฟอร์มยังไม่ค่อยสม่ำเสมอ แนวรับยังมีพลาดง่ายๆ ดูแล้วหงส์แดงแม้จะพ่ายมาก่อน แต่ก็ยังไม่เสียเปรียบมาก เชื่อว่าเจ้าถิ่นฟอร์มดีชนะแน่ครับคืนนี้ อาจยิงได้ถึง 2 เม็ดด้วยกันครับ สกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลอาจจะชนะแอตมาดริด 2-0 ฟันธงเชียร์ทางลิเวอร์พูลครับ ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ กลุ่ม VIP ทีเด็ดนะครับ ทีเด็ดแม่นๆทุกวันนะครับ กับสูตรวิเคราะห์บอลนะครับ 2020 ระบบ AI นะครับ สามารถแอดมาที่ LINE แอดด้านล่างนี้นะครับ อย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.